สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีธัช ชีช้างครับ PT5501 วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Paint ครับ โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่มีมากับโปรแกรมระบบปฏิบัติการ Windows เป็นโปรแกรมวาดภาพง่ายๆ แต่ก่อนจะมีเครื่องมือไม่มากนัก แต่เดี๋ยวนี้ Windows ได้พัฒนามาเป็น Windows 7 ก็จะมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นมามากขึ้น อีกทั้งหน้าตาโปรแกรมยังดูน่าใช้มากขึ้นอีกด้วย เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าโปรแกรม Paint มีอะไรเพิ่มเติมจากเก่าขึ้นบ้าง เราสามารถดึงภาพเพื่อที่จะเข้ามาตกแต่งหรือแก้ไข โดยการลากมาวางไว้ ต่อไปจะเป็นเครื่องมือ Select นะครับ ใช้สำหรับเลือกภาพที่เราจะเอามาครอปเพื่อแก้ไข ต่อไปก็เป็นเครื่องมือครอปครับ แล้วก็เราสามารถกลับภาพด้วยเครื่องมือ Rotate ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นดินสอครับ ก็เป็นถังสีครับ สามารถจะเติมสีลงไป ก็จะเป็นข้อความครับ ครับ ต่อไปจะเป็นยางลบนะครับ นี่จะเป็นตัววัดสีครับ ก็เป็นแว่นขยาย
อ๋อไม่ใช่ก็ใช้เอา
แล้วก็จะมีพวกกรอบ
มันจะงงอะไร
ข้อความต่างๆ เป็นสี่เหลี่ยมวงกลม หรือเป็นเส้นตรง
ก็เอาของอ้อยเอาของอ้อยไปก็อัดได้ไม่ใช่เหรอเสียบน้ำมันอยู่แล้ว
เป็นเอาท์ไลน์ครับ เป็นเส้นครับ สามารถเลือกแบบได้หลายหลายแบบครับ ไซส์ของเส้นครับ เป็นสีต่างๆก็เลือกได้จากแถบข้างบนได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นบัสเซ็ตนะครับ มันจะมีหลายหลายแบบครับ นี่จะเป็นแบบพู่กันนะครับ ก็จะเป็นปากกา ปากกาเหมือนกันครับ ก็เป็นสเปรย์ครับ ต่อไปจะเป็นพู่กันครับ สีเทียนครับ ปากกา marker ครับ ดินสอครับ ก็จะเป็น พู่กัน เมื่อเรา เลือกพู่กัน เราก็สามารถเลือกสีจากแถบข้างบนได้ครับ เมื่อเสร็จการตกแต่งแล้วเราก็สามารถเซฟ โดย Save As นะครับ เซฟเป็นไฟล์ต่างๆได้มากมายครับ เราจะเซฟเป็น JPEG แล้วกันครับ ครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ผมขอจบการนำเสนอโปรแกรมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ